สบายดี ลิตาสาวลาวใต้เด้อ มื้อนี้เราก็ได้เมือบ้านเนาะ นี่แหละเนาะเขาเอิ้นว่ารักแท้แพ้ทางเข้าบ้านนะทุกคน กำลังได้มาเจอ <laughs> ทรงสิเรียนคือเพิ่นว่าแหละ
ทุกคนมื้อนี้ค่ะกับมาฮอดอ่า แต่ว่าจะดีมาฮอดบ้านเนาะเราก็มาเบิ่งกาแฟที่เขาอยู่แล้วปึ๊บมาเบิ่งในข้าวเลยทุกคน มามาเบิ่ง นี่จุ่มลงไปเป็นนายสีเวลาหาเนี่ยเขาก็ใส่แบบ มีคนที่แบบ มานี่ เป็นแผ่นอ่ะมาอีสุกอีซิให้เบิ่งชิมได้บ่ เออมันก็มันก็สิคมในหนึ่งแล้วทุกคนเลยอะ กัดบ่ได้หยาบยุ่งด้วยอม มันกันเลยค่ะกาแฟต้องข้าวนี่นะ นั่งเลยก็มากแล้วทุกคนแต่ทุกคนเป็นกาแฟแล้ว มันก็สิแซ่บเนาะทุกคน แต่ว่าฮาเพต้องเรียนถูกแล้ว ซื้อซื้อมาจากไหนก่อนเอิร์ธ อ่ะบอกบอกไม่ซื้อว่าเป็นยังแต่คือกาแฟคือเก่าหั่นเด้ สบายดีทุกคน
น่าจะหัวจริง
มื้อ มื้อนี้ลิตากับมามาหวานเนาะถ้ากะมามาเบิ่งกาแฟที่ที่อะไรอ่ะ
ของเขา
ของข้าว ซื้อของข้าวหัดลงเขาก็มาให้ทุกคนมาเบิ่งตอน ซีแล้ว แต่ตอนเก็บน่ะเขาก็ให้เบิ่งไปแล้วเนาะ เปิบแต่กระทาไปเบิ่งตอนที่เฮาแบบขัวแล้วทุกคนตอนที่เฮากำลังตากต่อเนาะ เอิร์ธพูดอะไรของเจ้า ที่เดียวกัน ปอกมึงดื้อบ่ถือ ปอกมึงดื้อบ่ถือ เนาะ ดุมไปยกมาดุมจะหน่อยนี่ ไปบักเด่นทุกคน บักเด่นบาทเขาเองเด้อ มันเหลนมันเหลน มาเก็บเห็ดหน้าซัมไม่นี่ นี่ ก็คือบักเด่นบาทเฮา กินได้ไหม
ลองชิมสิ
เรากินได้ไหม
ได้สิ
อืม สม <laughs> แล้ว
สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์นำให้เด้อทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย